การศึกษาของคนในชาติเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดในการสร้างประเทศไทยให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมกับนานาชาติทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมได้ ดังนั้นภาครัฐจึงจัดให้มีการศึกษาขั้นพื้นฐานขึ้นในระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษา และระดับมหาวิทยาลัย แต่ไม่ใช่เยาวชนทุกคนในประเทศจะได้รับการศึกษาจนจบขั้นพื้นฐานเหล่านี้ มีเยาวชนส่วนหนึ่งที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ทำให้ขาดโอกาสในการศึกษาต่อจนถึงระดับปริญญาตรี ภาครัฐจึงได้ดำเนินการจัดตั้งหน่วยงานสำคัญที่เป็นนกลไกในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว มุ่งให้โอกาสทางการศึกษาแก่นักเรียน นักศึกษาได้เล่าเรียนจนจบ ซึ่งหน่วยงานนั้นก็คือ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือกยศ.
กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาคืออะไรครับ
กยศ.หรือกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ได้รับการจัดตั้งขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2538 โดยเริ่มให้กู้ยืมตั้งแต่ปีการศึกษา 2539 เป็นต้นมา ต่อมารัฐบาลได้ประกาศใช้พระราชบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา พ.ศ. 2541 ส่งผลให้กยศ.มีฐานะเป็นนิติบุคคล อยู่ในการกำกับดูแลของกระทรวงการคลังกยศ.มีโครงสร้างการดำเนินงานดังต่อไปนี้ คณะกรรมการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ซึ่งมีปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธาน ทำหน้าที่กำกับดูแลนโยบาย และพิจารณาจัดสรรงบประมาณเงินให้กู้ยืม รวมถึงงบบริหารของสำนักงานกยศ.โดยมีคณะอนุกรรมการบัญชีจ่ายที่ 1 รับผิดชอบการจัดสรรเงินให้กู้ยืม แก่สถานศึกษาในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการ และสังกัดอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง คณะอนุกรรมการบัญชีจ่ายที่ 2 รับผิดชอบการจัดสรรเงินให้กู้ยืม แก่สถานศึกษาในสังกัดของสำนักงาน คณะกรรมการการอุดมศึกษา และมีบริษัทมหาชนจำกัด ธนาคารกรุงไทย เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบ และจัดการในเรื่องการโอนเงินกู้ยืมให้กับสถานศึกษาและนักเรียน นักศึกษา ตลอดจนการรับชำระหนี้คืนจากผู้กู้ยืม กระบวนการกู้ยืมเงินกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา เริ่มต้นจากสำนักงบประมาณ อนุมัติเงินงบประมาณให้กับกยศ.คณะกรรมการกยศ.จะพิจารณาจัดสรรเงินให้คณะอนุกรรมการบัญชีจ่ายที่ 1 และ 2 กยศ.แจ้งหลักเกณฑ์คุณสมบัติ ขอบเขต ระเบียบการให้กู้ยืม ให้คณะอนุกรรมการบัญชีจ่ายที่ 1 และ 2 เพื่อแจ้งสถานศึกษาในความรับผิดชอบคณะอนุกรรมการบัญชีจ่ายที่ 1 และ 2 พิจารณาจัดสรรเงินให้สถานศึกษาที่อยู่ในความรับผิดชอบ สถานศึกษาแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกผู้กู้ยืมที่มีคุณสมบัติ หลังจากสถานศึกษาประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์กู้ยืม นักเรียนนักศึกษาผู้กู้ยืม ต้องทำสัญญากู้ยืมเงิน โดยสถานศึกษาจะเป็นผู้ตรวจสอบความถูกต้อง ครบถ้วนของสัญญาทุกฉบับ ก่อนจัดส่งให้ธนาคารกรุงไทย ตรวจสอบความถูกต้องของสัญญาที่สถานศึกษาจัดส่ง และจัดเก็บสัญญาพร้อมโอนเงินให้ผู้กู้ยืม หรือสถานศึกษาต่อไป
สำหรับผู้ที่ต้องการกู้ยืมต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างคะ
น้องๆที่ต้องการกู้ยืมเงิน จะต้องมีคุณสมบัติเป็นนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ทั้งสายสามัญและสายอาชีพ นักศึกษาระดับอุดมศึกษา ในระดับอนุปริญญา หรือปริญญาตรี ทั้งภาคปกติ ภาคพิเศษ รวมทั้งการศึกษาประเภทอาชีวศึกษา ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง อนุปริญญา หรือปริญญาตรี เป็นผู้มีสัญชาติไทย เป็นผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ ที่มีรายได้ครอบครัวไม่เกิน 150,000 บาทต่อปี และมีคุณสมบัติอื่น ๆ ตามที่กองทุนกำหนด โดยการพิจารณาคุณสมบัติของผู้กู้นั้น สถานศึกษาจะพิจารณาเป็นรายปี ผู้ขอกู้ที่มีคุณสมบัติจะได้กู้หรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับวงเงินกู้ยืมที่สถานศึกษาได้รับจัดสรรเป็นสำคัญครับ และเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาประกอบด้วย ค่าเล่าเรียน และค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวเนื่องกับการศึกษา ซึ่งจะจ่ายเข้าบัญชีของสถานศึกษา ค่าครองชีพ ซึ่งได้แก่ ค่าที่พัก ค่าใช้จ่ายส่วนตัว จะจ่ายเข้าบัญชีของนักเรียนนักศึกษาผู้กู้ยืม โดยมีขอบเขตการให้กู้ยืมเงินตามตารางดังต่อไปนี้ ขั้นตอนปฏิบัติของนักเรียนนักศึกษาผู้กู้ยืมมีดังนี้ ให้นักเรียนนักศึกษายื่นใบสมัคร ซึ่งจะได้รับการพิจารณาคัดเลือกจากคณะกรรมการของสถานศึกษา โดยหลังจากคณะกรรมการของสถานศึกษา พิจารณาอนุมัติเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาแล้ว นักเรียนนักศึกษาที่ได้รับอนุมัติให้กู้ยืมค่าครองชีพ ต้องไปติดต่อขอเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ กับธนาคารกรุงไทย โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย และสามารถขอใช้บัตร ATM ได้ ในส่วนของการทำสัญญากู้ยืมเงิน นักเรียนนักศึกษาต้องให้ผู้ปกครอง หรือผู้แทนโดยชอบธรรม และผู้ค้ำประกัน ลงนามให้ความยินยอม พร้อมแนบเอกสารหลักฐานต่างๆ ให้เรียบร้อย โดยนักเรียนนักศึกษาจะต้องเก็บรักษาเอกสารสัญญากู้ยืมคู่ฉบับไว้เป็นหลักฐาน จนกว่าจะชำระหนี้เสร็จสิ้น หน้าที่ที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งคือ การแจ้งสถานภาพและการแจ้งเปลี่ยนแปลงข้อมูลของผู้กู้ยืมให้กองทุนทราบอยู่เสมอ เพื่อป้องกันการถูกทวงหนี้ก่อนการจบการศึกษา โดยแจ้งผ่านธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขา ทั้งในกรณี สถานศึกษาแจ้งผลการศึกษา หรือสำเร็จการศึกษา การเปลี่ยนที่อยู่ ย้ายสถานศึกษา หรือจบการศึกษา การพ้นสภาพนักศึกษาไม่ได้กู้ต่อเนื่อง หรือไม่ได้รับอนุมัติให้กู้ยืม ผู้กู้ยืมเสียชีวิต โดยบิดา มารดา ผู้ปกครอง ผู้ค้ำประกัน หรือทายาท ต้องแจ้งพร้อมแนบหลักฐานสำเนาใบมรณบัตร หรือสำเนาทะเบียนบ้านที่ระบุการตายของผู้กู้ยืม ผ่านธนาคารกรุงไทยภายใน 7 วันหนี้ตามสัญญากู้ยืมจะเป็นอันระงับไป ผู้กู้ยืมพิการหรือทุพพลภาพจนไม่สามารถประกอบการงานได้ โดยยื่นเอกสาร อาทิ สำเนาสมุดประจำตัวคนพิการ หรือใบรับรองแพทย์ ต่อธนาคารกรุงไทย เพื่อเสนอกยศ.พิจารณาระงับการเรียกเก็บเงินให้ชำระหนี้ตามสัญญา
ผมอยากทราบว่าถ้าเรียนจบออกไปแล้วจะมีวิธีชำระเงินคืนอย่างไรบ้างครับ
การชำระเงินกู้ยืมคืนนั้นเป็นหน้าที่ของผู้กู้ยืมทุกคนนะครับ เพราะยังมีน้องๆและเพื่อนๆที่ยังมีความจำเป็นที่ต้องกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาอีกเป็นจำนวนมาก โดยจะต้องปฏิบัติตามขั้นตอนการชำระเงินคืนกองทุน ดังนี้ ก่อนถึงกำหนดระยะเวลาการชำระหนี้ ผู้กู้ยืมต้องรายงานข้อมูลพร้อมเอกสารของตนเอง ต่อธนาคารกรุงไทยทุกสาขาก่อนสิ้นเดือนพฤษภาคมของปีถัดจากปีสำเร็จการศึกษา หรือเลิกการศึกษา เมื่อถึงครบกำหนดระยะเวลาปลอดหนี้ 2 ปี หลังสำเร็จการศึกษาหรือเลิกการศึกษาแล้ว ผู้กู้จะได้รับใบแจ้งหนี้ส่งถึงที่อยู่ตามที่ระบุในสัญญา ผู้กู้ยืมสามารถชำระเงินคืนครบจำนวนยอดหนี้แบบปิดบัญชี หรือเลือกผ่อนชำระหนี้ได้ทั้งแบบรายเดือน หรือแบบรายปี ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ ผู้กู้ยืมจะต้องผ่อนชำระหนี้งวดแรกก่อนวันที่ 5 กรกฎาคมของปีที่ครบกำหนด โดยการชำระหนี้งวดต่อไป จะต้องชำระเงินต้นพร้อมดอกเบี้ย1% ต่อปี ให้ครบจำนวนภายใน 15 ปี โดยถือเอาวันที่ 5 กรกฎาคม เป็นวันครบกำหนดชำระเงินคืนประจำปี หากผิดนัดชำระหนี้หลังวันที่ 5 กรกฎาคม ผู้กู้จะต้องเสียเบี้ยปรับในอัตรา12%ต่อปีของเงินต้นที่ค้างชำระในงวดนั้น หากค้างชำระหนี้เกิน 12 เดือน ต้องเสียเบี้ยปรับ18%ต่อปี วิธีง่ายๆในการตรวจสอบยอดหนี้ ผู้กู้สามารถดูยอดหนี้ของตนได้ผ่านทางเว็บไซต์ www.studentloan.or.th กรณีที่ผู้กู้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ เนื่องจากยังไม่มีรายได้ หรือรายได้ต่ำกว่าเดือนละ 4,700 บาท หรือประสบภัยพิบัติจากภัยธรรมชาติ สงคราม จลาจล ให้ติดต่อขอผ่อนผันได้ที่ธนาคารกรุงไทย โดยมีระยะเวลาผ่อนผันตามเกณฑ์ที่กองทุนกำหนด แต่หากผู้กู้ค้างชำระหนี้เกินกว่า 4 ปี ทั้งโดยเจตนาหรือไม่เจตนา กยศ. มีหน้าที่จะต้องดำเนินการยกเลิกสัญญา และจำเป็นต้องฟ้องร้องดำเนินคดีทางแพ่งกับผู้กู้ยืม เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อเงินงบประมาณแผ่นดิน ดังนั้นผู้กู้ควรติดต่อชำระเงินคืนให้ตรงตามกำหนดเวลา เพื่อประโยชน์ของทุกฝ่าย อันได้แก่ ตัวผู้กู้ยืม นักเรียน นักศึกษารุ่นน้อง ผู้ปกครอง ผู้ค้ำประกัน สถานศึกษา และรัฐบาล
กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาเป็นกองทุนที่ดีมากสำหรับนักศึกษานักเรียนทั่วประเทศเลยครับ
เพราะว่าจะทำให้คนที่ไม่มีโอกาสหรือว่ารายได้ทางครอบครัวเนี่ยน้อยได้มีโอกาสได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น
ดีใจมากครับที่ทางกยศเนี่ยได้เปิดโอกาสให้เด็กนักเรียนที่ได้โอกาสทางการศึกษาได้มีโอกาสที่จะศึกษาต่อจนจบปริญญา
เป็นโครงการที่ดีมากๆอะค่ะ ถ้าไม่มีกยศคือเด็กไทยหลายๆคนหรือรวมทั้งดิฉันด้วยก็จะไม่มีโอกาสได้เรียน
ขอสัญญาว่าจะใช้ทุนที่ทางกยศให้มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
สัญญานะคะว่าจะใช้เงินกองทุนกยศให้เกิดประโยชน์มากที่สุดและก็คุ้มค่าค่ะ และก็จะตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตในวันข้างหน้าค่ะ
ขอขอบคุณกองทุนกยศค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปส่งคืนหนี้นะคะ เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้น้องๆ รุ่นต่อไปได้กู้ยืมเงินต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือ ความภาคภูมิใจของกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาที่ทำให้กับนักเรียนนักศึกษาอนาคตของชาติมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยสานฝันให้กับเด็กๆ ผู้ขาดโอกาสเหล่านี้ ให้เติบโตเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่า ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศไทยให้เจริญรุ่งเรืองทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม ควบคู่ไปกับการเป็นคนมีคุณธรรมและจริยธรรมได้อย่างยั่งยืน กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา กยศ. เป็นหน่วยงานในการกำกับของกระทรวงการคลัง ได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี พ.ศ. 2539 เพื่อให้กู้ยืมเงินแก่นักเรียนนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ได้มีโอกาสในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ระดับอาชีวศึกษา จนถึงระดับอุดมศึกษา โดยให้กู้ยืมค่าเล่าเรียน ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวเนื่องกับการศึกษา และค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการครองชีพระหว่างศึกษา โดยผู้กู้ยืมจะต้องมีหน้าที่ชำระเงินคืนหลังสำเร็จการศึกษาเพื่อส่งต่อโอกาสทางการศึกษาให้กับเยาวชนรุ่นต่อๆไป ด้วยวิสัยทัศน์ที่จะก้าวขึ้นเป็นองค์กรการเงินชั้นนำมุ่งสร้างโอกาสทางการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมไทยและพันธกิจในการให้กู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ด้วยการบริหารจัดการและระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อตอบสนองความต้องการของเศรษฐกิจและสังคมไทย โดยรักษาวินัยทางการเงินการคลังและหลักธรรมาภิบาล ดังนั้นเพื่อสร้างโอกาสให้กับนักเรียนนักศึกษาให้ได้รับการศึกษาตามที่ตนตั้งใจไว้ ภายใต้ความก้าวหน้าแห่งโลกการสื่อสารยุคดิจิตอล กยศ.จึงได้นำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมารองรับขั้นตอนการปฏิบัติงานของการกู้ยืมกองทุนหรือ e-Student Loan เพื่ออำนวยความสะดวกและความรวดเร็วสำหรับนักเรียนนักศึกษาในการยื่นคำขอกู้ช่วยลดขั้นตอนการทำงานของสถานศึกษาและทำให้เกิดฐานข้อมูลสำหรับการดำเนินงานกองทุนที่สามารถใช้ร่วมกันระหว่างกองทุนและธนาคารกรุงไทยผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตและเว็บไซต์ www.studentloan.or.th ซึ่งจะทำให้ผู้กู้ยืมได้รับเงินกู้ยืมเร็วขึ้นโดยระบบจะประกอบด้วย การจัดสรรวงเงินผู้กู้รายใหม่และผู้กู้รายเก่า การตรวจสอบข้อมูลผู้กู้กับกรมการปกครอง การทำสัญญาแบบ e-Contact กระบวนการตรวจสอบและยืนยันยอดเงินของผู้กู้รายเก่าและระบบบริหารลูกหนี้โดย e-Student Loan จะพร้อมให้ใช้บริการตั้งแต่ปีการศึกษา 2551 เป็นต้นไป e-Student Loan เป็นเครื่องมือในการปรับประสิทธิภาพการดำเนินงานของกยศ.ให้มีความสะดวกรวดเร็วและพัฒนาระบบการจัดการให้ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาและอนาคตให้กับเยาวชนของชาติตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา